ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมาสาธิตวิธีการทำ Map Layuot นะคะ อันดับแรกนะคะ เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาค่ะ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เรากด Cancel ค่ะ นำเข้าข้อมูลที่เราได้ Digitize ไปแล้วนะคะ ก็คือข้อมูลจุด ข้อมูลเส้น ข้อมูล Polygon ค่ะ ลากมาใส่ใน Table of Content นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อข้อมูลเป็นภาษาไทยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้เปลี่ยนชื่อชั้นข้อมูลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ Layout View ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับแต่งกรอบแผนที่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการใส่คำอธิบายสัญลักษณ์หรือ Legend นะคะ ไปที่ Insert ค่ะ เลือก Legend ค่ะ กด Next ค่ะ ตรงช่อง Legend Title นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ปรับแต่งตัวอักษรตามต้องการนะคะ กด Next ค่ะ เลือกเส้นกรอบนะคะ กด Next ค่ะ กด Next Finish ค่ะ รอสักครู่นะคะ เราก็จะได้เป็นกรอบคำอธิบายสัญลักษณ์มานะคะ จากนั้นเราก็ปรับแต่งให้สมดุลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการใส่ scale bar ให้แผนที่นะคะ ไปที่ Insert ค่ะ เลือก Scale bar นะคะ ไปที่เลือกตามแบบที่เราต้องการนะคะ ไปที่ Property ค่ะ ตรงช่อง Division Unit นะคะ ให้เราเลือกเป็นเมตรค่ะ หรือมิเตอร์นะคะ กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ช่อง Scale Bar ขึ้นมาค่ะ ให้เราเลือกจัดรูปแบบตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ทิศให้แก่แผนที่นะคะ ไปที่ Insert ค่ะ เลือก North Arrow นะคะ เลือกรูปแบบทิศที่เราชอบเลยค่ะ กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ทิศมานะคะ แล้วก็เลือกที่จะวางไว้ที่มุมบนด้านซ้ายนะคะ ปรับแต่งตามความชอบเลยค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นการสร้าง Data Frame นะคะ ไปที่ Insert ค่ะ เลือก Data Frame ค่ะ แล้วก็ลากมาที่ด้านล่างของแผนที่นะคะ ปรับแต่งตามใจชอบเลยค่ะค่ะ จากนั้นเราจะไป Connect to Folder นะคะ ไปที่ชน Data ค่ะ แล้วนำเข้าข้อมูลชนตำมานะคะ ลากข้อมูลชนตำไปที่ Table of Content ค่ะ จากนั้นเราจะ Copy ขอบเขตมหาวิทยาลัยมาที่ New Data Frame นะคะ คลิกขวาค่ะ Copy จากนั้นนำมาใส่ที่ New Data Frame ค่ะ เราจะทำการขยายขอบเขตของแผนที่ที่อยู่ใน Data Frame นะคะ ใส่สีให้มองเห็นได้ชัดขึ้นนะคะค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะใส่ชื่อของผู้จัดทำนะคะ ไปเลือกเครื่องมือ Drawing ขึ้นมาค่ะ เราจะเลือกที่ Rectangle นะคะ จากนั้นก็มาคลิกที่แผนที่เพื่อสร้างกรอบค่ะ จากนั้นไปคลิกขวาที่ New Data Frame นะคะ เลือก Property ค่ะ ไปที่ Frame นะคะ เราจะเลือกกรอบนะคะ เลือกที่ 1.0 point ค่ะ กดโอเคค่ะ เราจะทำการใส่ชื่อผู้จัดทำนะคะ ไปที่ Insert ค่ะ เลือก Text นะคะ ซึ่งจะมีขนาดเล็กมากค่ะ ดับเบิลคลิกที่ Text นะคะ พิมพ์ชื่อผู้จัดทำค่ะ ไปที่ Change Symbol นะคะ ปรับแต่งตัวอักษรตามใจเราเลยค่ะ กดโอเคค่ะ จะลอง Apply ดูก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็ลากชื่อผู้จัดทำเข้ามาในกรอบที่เราสร้างไว้ในตอนแรกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ชื่อแผนที่นะคะ ให้เราไปที่ Insert ค่ะ จากนั้นเลือก Title ค่ะ พิมพ์ชื่อแผนที่ไปนะคะ กดโอเคค่ะ ก็จะได้มาเป็นชื่อแผนที่นะคะ ลากมาใส่ในกรอบที่เราทำไว้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่สัญลักษณ์นะคะ ไปที่ Insert ค่ะ ไปที่ Picture เลือกสัญลักษณ์มหาลัยขึ้นมานะคะ ลากเข้ามาในกรอบค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการปรับแต่งพื้นหลังให้เป็นสีขาวนะคะ เพื่อง่ายต่อการมองเห็น ให้ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็ไปเลือกสีค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ค่าพิกัดนะคะ ให้คลิกที่แผนที่ค่ะ คลิกขวานะคะ ไปที่ Property ค่ะ ไปที่ Grid ค่ะ เลือก New Grid เลือกอันที่2นะคะ กด Next ค่ะ ไปที่ Property ค่ะ เลือกพิกัดเป็น Project Coordinate System นะคะ UTM WGS 94 ค่ะ เลือกโซน 47 นะคะ กดโอเคค่ะ กด Next ค่ะ กด Next Finish ค่ะ ลอง Apply ดูก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการนำแผนที่ออกจากเพื่อไปเซฟเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ Export Map แล้วเราก็ตั้งชื่อนะคะ Save and Type เป็นนามสกุลไฟล์ภาพนะคะ กด Save ค่ะ และนี่นะคะก็คือการแสดงวิธีการทำ Map Layuot ของกลุ่มข้าพเจ้านะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ